อิจฉาอ่ะ ก๊อต จิรายุ บุกเซอร์ไพรส์วันเกิดโบว์ ช็อตนี้ถึงกับตาลุกวาว เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ทำให้ใครหลายคนต้องอิจฉาตาร้อน สำหรับหนุ่มก๊อต จิรายุ ตันตระกูล และสาวโบว์ เบญจวรรณ อาร์ตเนอร์ ที่คบหากันมานานถึง 8 ปี ฝ่าอาถรรพ์รักหวานออกสื่อให้ได้เห็นเป็นประจำ และพรุ่งนี้ 2 ตุลา 64 ก็เริ่มต้นสู่วัย 34 ปีเต็มตัวของสาวโบว์ งานนี้แฟนหนุ่มก๊อตก็ไม่พลาด หอบดอกไม้ช่อโตบุกไปเซอร์ไพรส์แฟนสาวถึงห้อง แต่ที่พีคไปกว่านั้น เธอไม่ได้อยู่ในลุคที่พร้อมนอน เพราะอาบน้ำแล้ว โดยสาวโบว์เปิดเผยว่า อ่ะ ไปให้สุด ปีนี้คุณเขาก็ทำสำเร็จ แต่ละกลุ่มปังๆทั้งนั้น Thank you รอบนี้คือเพิ่งอาบน้ำเสร็จจ้า วันเกิดปีนี้พาตัวเองมาเข้าคอร์สสเต็ปฐาน 4 ตั้งใจจะไปตั้งแต่ต้นปี แต่ถูกเลื่อนมาจนในที่สุดได้ไปแล้ว ดีใจมากๆที่ได้มาช่วงนี้พอดีเลย อีก 10 วันเจอกันนะคะ May you all be happy and fitting see you ถ้าไม่ได้ตอบแชทใครช่วงนี้ไม่ต้องน้อยใจนะ ปิดมือถือถึง 10 ตุลาคมครับผม